สวัสดีค่ะ AP Tarot by MukMuay นะคะ หายไปหลายวัน <laughs> นะคะ ภารกิจนะคะ ธุระปะปัง และจะไปโผล่กันในไลฟ์วันนี้นะคะ ตอนทันไหม 11 โมงนะคะ เราจะขึ้นไลฟ์ที่ TikTok นะคะ ยังไงก็ไปเจอกันได้นะ วันนี้จะเป็นเรื่องการ healing นะคะ healing เรื่องความรักอีกเช่นเคยนะคะ ลองไปติดตามกันได้ว่าจะ talk เกี่ยวกับหัวข้ออะไรนะคะ 11 โมงก็ไปเจอกันในแอดนะคะ PIMMADAS นะคะ เจอกันที่นั่นเนาะจะไลฟ์จันทร์ถึงศุกร์นะคะ ไม่ได้ทุกวันนะคะ แล้วแต่ว่าวันไหนว่างแล้วก็จะไปเจอกันที่นั่น ก็หัวข้อก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ healing อย่างเดียว ก็จะมีการ์ดบ้างนะคะ มีพูดคุยเรื่องธรรมะบ้าง เรื่องนู้นเรื่องนี้นะคะ มากมายนะคะ มันแบบหลากหลาย energy แล้วกันนะคะ แต่ก็เป็นงานสร้างสรรค์นะคะ เป็นเรื่องดีๆ ที่เราแชร์กันนะคะ พูดคุยกันเป็นเพื่อนกันในนั้นนะคะ ใครต้องการอยากรู้นะคะว่าทำอะไรก็ไปส่องได้นะคะ ที่แอปนั้นนะ โอเค ก็ <coughs> วันนี้เราจะทำหัวข้อแปลกใหม่อีกละ หัวข้อที่คิดขึ้นมาเมื่อกี้ได้เองนะคะ ก็ด้นสดกันเลยทีเดียว ก็เป็นอะไรที่ไม่มีสคริปต์เนาะ ในทุกครั้งก็จะไม่ค่อยมีหรอก พอบางหัวข้อ อุ้ยลิ้นพันกัน บางหัวข้อนี่ก็จะไม่ทันได้ลงสมุดนะคะ ไม่ทันได้ลงบันทึกหัวข้อ topic แล้วก็มา clarify ไพ่กันเลยนะคะสำหรับประเด็นของคนคุยนะคะ ของคนคุย เดือนนี้เดือนมีนาแล้วยังติดค้างธาตุนะคะ ทั้ง 4 ธาตุเดือนมีนา แล้วก็วันทั้ง 7 วันยังไม่ได้ทำให้เลยนะคะ เพราะว่าไฟล์เต็มด้วยนะคะ ก็ไปเคลียร์มา แล้วเดี๋ยวเราจะได้เจอกันนะคะธาตุทั้ง 4 ความรักรวมมิตรเลยนะคะ ทั้งโสดไม่โสดนะคะ ดูกันรวมกันไปเลยพลังงานจะได้รวดเร็ว แล้วก็ช่องของพี่ออมเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือความรักทั้ง 7 วันเนาะจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ ถ้าไม่ลืมหรือถ้าไม่ติดธุระจะมาทำให้นะคะ เดือนมีนาเรายังไม่ได้เปิดไพ่กันเลยเนาะโอเคค่ะ ก็ไปเดี๋ยววันนี้เราจะทำหัวข้อเรื่องขออภัยนะคะ ตอนนี้มีปัญหากับกล้องมากเลย เดี๋ยวพี่ออมเอาอันนี้ดีกว่าดูคือขาตั้งกล้องมันพังไปหนึ่งนะคะ แล้วมันเหลือใช้งานอยู่แค่อันเดียวนะคะ แล้วก็เราก็จะใช้แบบตั้งโต๊ะ เดี๋ยวดูก่อนนะว่าตั้งโต๊ะมัน ขอเปลี่ยนแนวดูตั้งโต๊ะมันก็จะแบบก็ลองดูนะคะ เปลี่ยน feel บ้างเนาะโอเคนะคะ วันนี้เราจะมาทำหัวข้อเรื่อง คนคุยนะคะ คนคุยนะคะสำหรับคนที่มีคนคุยจะมีสถานะหรือไม่มีสถานะแล้วแต่เลยนะคะ แล้วแต่คุณเลย up to you นะคะ เอาไป adapt ใช้กับ เรื่องราว story ของคุณนะคะ ดูแล้วอย่าอินมากนะคะว่ามันเป็นพลังงานสุ่มเท่านั้นโดยรวมนะคะ general อีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปซีนะคะว่ามันเฮ้ยตรงนี้ไม่ตรงเฮ้ยตรงนี้ไม่ใช่เฮ้ยไม่ใช่คนของเราอะไรเงี้ยข้ามคลิปไปเลยนะคะ ไปดูหัวข้อที่มัน ตรงกับพลังงานของคุณก็ได้ หรือว่าคุณจะฟังเพื่อความ เขาเรียกอะไรสนุกสนานฟังเพื่อแบบเพลินดีอะไรเงี้ยค่ะฟังเสียงหมอเพลิน <laughs> โหดดี <laughs> อ่านไพ่โหดดีอะไรเงี้ยนะคะ ก็ลองดูนะ เพราะเราไม่ใช่สายหวานหรือเซ็กซี่นะคะ อันนี้อ่านไพ่ตามความเป็นจริงทุกอย่างเลยไพ่ออกมายังไงหมออ่านแบบนั้นเลย เราก็จะมีไพ่ให้เลือกหน้าไพ่นะคะสามใบให้เลือกก็จะให้เลือกเปลี่ยนเป็น Oracle บ้างเนาะ ให้คุณเลือกเนาะ ว่า feel ดอกไม้กันบ้างเนาะ เราไม่มีความเป็นผู้หญิงนะช่องนี้ ให้เลือกจาก feel ดอกไม้แล้วคราวนี้ก็คือว่า หัวข้อ topic ก็คือคนคุยของคุณทำไมเขาดูคุยน้อยลงนะคะเราอยากมารู้สาเหตุนะคะ เป็น สาเหตุภาษาอังกฤษก็เรียกอะไร cause เหรอ นะคะ บางคนก็ใช้ why not บางคนก็ที่เราติดปากกันก็ why not because เนาะแล้วก็ cause นะคะ ออกเสียงถูกหรือไม่อย่างไรเม้นมา <laughs> นะคะ cause C A U S E หรือเปล่านะไม่แน่ใจ ที่แปลว่าเหตุผลน่ะเหตุผลอะไรเขาถึงคุยน้อยลง บางทีก็บางคนนะคะเขาติดงานแต่เราก็มโนไปนะว่าเขาอุ้ยเขาไปคุยกับคนอื่นหรือเปล่านู่นนั่นนี่ว่าไปบาบาบานะคะ วันนี้มีไพ่ให้ มีการ์ดหน้าการ์ดนะคะสวยๆให้เลือก3ใบเป็นดอกไม้นะคะ ดอกไม้ Magnolia Pink rose มันก็จะเป็นโทนสีอย่างนี้เนาะ Yellow rose ดีไหม อันนี้ดีกว่าโอ้มันก็เยอะนะ ดอกไม้สวยๆทั้งนั้น จริงๆมันดอกไม้แปลกๆเนาะก็อยากจะ Peony นะคะ Yellow Rose นะคะแล้วก็ Trumpet Garden เหรอ อะไรเนี่ย Pink Rose โอ้ยเยอะแยะมากมาย สวยๆทั้งนั้นอ่ะ พี่ออมจะเป็นคนเลือกเองนะคะ แตกต่างก็มีสีแดง สีม่วง สีเหลืองเนาะให้คุณเลือกจากหน้าการ์ดสวยๆกันมาดู ว่าหน้าการ์ดสวยๆของคุณวันนี้ <laughs> มือสั่นนะคะ นานๆมาทำทีก็ลิ้นจะแข็ง แล้วก็มือก็จะแข็งด้วย เพราะฉะนั้นอาจจะกรีดไพ่ไม่โดนใจ <laughs> เอ้ยมุมนี้ดีอ่ะ มุมนี้ดี ใครชอบมุมนี้คือพี่ออมชอบนะ เนี่ยพอตั้งกล้องปุ๊บชอบเลย แต่อันนี้จะเสี่ยงนะคะ เสี่ยงในการที่ว่ากล้องพี่ออมนี่แหละจะเสี่ยง คือมือถือจะเสี่ยง เพราะว่ามือถือจะตก คือพออ่านการ์ดไปสักพักมือถือมันจะคว่ำหน้าลงมาอย่างเงี้ย ทุกคนก็ต้องเคยเห็นละในคลิป เพราะเราจะไม่มีการตัดต่อคลิปนะคะ โอเค ก็จะแปลกประหลาดกว่าชาวบ้านและอย่างไม่เสียตังค์ดาวน์โหลดแอปตัดต่อมาเป็นอย่างนี้แหละนะคะ <laughs> นะคะ เราก็ต้องแบบอยู่บนวิถีพอเพียงไปก่อนนะคะ เพราะว่ามันยังไม่เกิดเหตุการณ์อะไรที่แบบทำให้เราต้องลงทุนอะไรมากมายอ่ะเราทำเพื่อทุกคนด้วยแบบ ด้วยไม่มีเจตนาที่จะคือต้องการให้คุณแก้ปัญหาในด้านความรักเนาะไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบว่าไปใส่ร้ายบุคคลที่สามหรืออะไรนะ เพราะฉะนั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ อย่าไปอินมากเนาะมันไม่ใช่กระดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ก็จะมีการ์ดให้เลือกอ่ะพูดนานละ กองที่หนึ่ง yellow rose นะคะ สีเหลืองสวยมาก อ่ะโอเค กองที่หนึ่งจบไป กองที่สองนะคะ อ่านไม่ออกนะ <laughs> Trumpet Gentle ไหมคะ Gentle นะคะ Gentian Gentle อ่ะ ออกเสียงยังไง สีม่วงแล้วกันนะคะ กองที่สองกองที่สามนะคะ จะเป็น อะไรเนี่ย Ameri Ris นะคะ Ameri Ris Ameri Ris Ameri Ris ใช่หรือเปล่านะคะ สีแดงนะคะ ออกเสียงผิดขออภัยเจ้าของภาษา <laughs> นะคะอ่ะไปกองหนึ่งกองสองกองสามไปนะคะส่วนพี่ออมไปทำงานใน TikTok หนักหน่วงนิดนึงนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็งานธุระที่บ้านนี่แหละนะคะ service ลูก service แม่มันก็เลยแบบไม่มีเวลานะคะบอกกันตรงนี้เลยว่าเรื่องจริงนะคะ ไม่ใช่นิยายน้ำเน่า <laughs> เนาะ <laughs> นะคะงานอะไรที่ไม่ได้เงินก็งาน service นี่แหละนะคะ ที่ไม่ได้เงิน เพราะว่ามันเป็นงานที่เราต้อง take care ดูแล มันเป็นหน้าที่และทุกคนก็ต้องมีหน้าที่ตรงนี้นะคะ เป็นลูกเป็นญาติเป็นพี่น้องเป็นพ่อแม่อะไรก็ต้องเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกก็ต้องทำหน้าที่ตรงนี้นะคะ โอเค ทุกคนมีความรับผิดชอบเนาะกองที่หนึ่งมาดูกัน Yellow Rose เราจะไปกันไวนะคะ ไปกันไวบอกเลยนะคะ คนคุยจะไม่มีการเอื้อนเอ่ยอะไรมากมายในการอ่านนะ Yellow Rose นึกถึงคนคุยของคุณไว้ ให้ดูอีกทีนะ มันเร็วไปไหมกองที่หนึ่งนะคะ ให้ดูอีกทีอ่ะกองที่สองสีม่วงนะคะ กองที่สามสีแดงสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามา โอเค ไป let's go อินคลิปปะ กองที่หนึ่งนะคะ กองที่หนึ่ง วันนี้ต้องพาลูกไปธุระสองที่นะ ถ้านางจะไป <laughs> คนคุยของคุณนะคะ <coughs> มาดูราศีธาตุของเขาก่อนดีไหม ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นะคะ ธาตุน้ำราศีพิจิก นะคะ มาถามคนเก่าหรือเปล่ากองเนี้ย ธาตุลมเมถุนตุล